จะมีนะครับ มีรายละเอียดของสินค้าก็จะประกอบด้วยวัตถุดิบคงเหลือต้นงวด สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ มีงานระหว่างทำ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็สินค้าต้นงวดอยู่ สี่หมื่น ปลายงวดนะครับ มีการตรวจนับแล้วก็มีวัตถุดิบคงเหลือ สามหมื่น งานระหว่างทำ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย แล้วก็มีสินค้านะครับคงเหลือปลายงวดอยู่ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของรายละเอียดยอดคงเหลือในบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายครับ ก็จะประกอบด้วยรายได้จากการขาย ห้าแสน ซื้อวัตถุดิบ สองแสน ค่าขนส่งเข้า หกพัน ค่าส่งคืนนะครับ แล้วก็ส่วนลดที่ได้รับ สองพันห้าร้อย มีส่วนลดรับนะครับ สี่พัน เอ่อ สี่พันห้าร้อย ค่าแรงงานทางตรง เจ็ดหมื่นห้าพัน แรงงานทางอ้อม สองหมื่น ค่าไฟฟ้าโรงงาน หนึ่งหมื่น ค่าไฟฟ้าสำนักงาน ห้าพัน ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร สามพัน ค่าเบี้ยประกันโรงงาน หนึ่งพันห้าร้อย ค่าเบี้ยประกันภัยอาคารสำนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย เงินเดือนสำนักงาน สี่หมื่น แล้วก็ดอกเบี้ยจ่ายอยู่ สามพันห้าร้อย บาท ให้นักศึกษาจะทำงบต้นทุนการผลิตประจำงวดนะครับ เราทำงบต้นทุนสินค้าขายแล้วก็ยาวจนไปถึงงบต้นงบกำไรขาดทุนนะครับเนาะนักศึกษาก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นจากงบต้นทุนการผลิตก่อนนะครับเนาะ อ่า อันนี้ระหว่างปีบัญชีเลยนะครับ แล้วก็เป็นสำหรับ รอบ ระยะ เวลา บัญชีหนึ่งปีนะครับเนาะ สิ้น สุดนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า x x สอง นะครับ x สอง นะครับเนาะ ก็ทำงบต้นทุนการผลิต งบต้นทุนการผลิตอย่างที่บอกเนาะ ต้นทุนการผลิตเรามีอยู่สามตัว มีวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตหาทีละตัว ก็เริ่มต้นจาก วัตถุดิบ ทางตรง ใช้ไปนะครับ ก็จะประกอบด้วยวัตถุดิบ คงเหลือ ต้นงวดนะครับ วัตถุดิบคงเหลือต้นงวดเรามีเท่าไหร่ครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อร้อยก็ต้องบวกด้วยบัญชี ซื้อ วัตถุดิบนะครับเนาะจำนวนเงินอยู่ สองแสน บาท เสร็จเรียบร้อยนักศึกษาต้องบวกบัญชีค่าขนส่งเข้าเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าบัญชีค่าขนส่งเข้า ถ้าเป็นแบบ perpetual เราถือว่าเป็นต้นทุนของวัตถุดิบ เราก็เดบิตวัตถุดิบไปเลย แต่ตอนถ้าเป็นแบบ periodic เราไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ เราก็ต้องเอาตรงนี้มาคิดในงบต้นทุนการผลิตของเราด้วยนะครับ ค่าขนส่งเข้าอีก หกพัน บาท อ่า หกพัน บาทนะครับเนาะ รวมสามตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับบวกกับ สองแสน กับอีก หกพัน นะครับ โอ้ย ฮัลโหลครับ ครับ ครับ เอ่อได้เข้าไปหาแม่อาจารย์เลยเนาะ ครับ ได้ได้ครับได้ครับ โอเคครับครับผม โอเคครับ อ่าบวกค่าขนส่งเข้านะครับกับนี่อีก เป็นเงินอยู่ สองสามหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เนาะนะครับ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หักด้วยบัญชี ส่งคืนนะครับ บัญชี ส่งคืนและ ส่วนลด ที่ได้รับนะครับเราส่งคืนไปยอดเงินอยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะเสร็จแล้วแล้วก็หัก วัตถุดิบ คงเหลือ ปลายงวด นะครับวัตถุดิบคงเหลือปลายงวดเหลืออยู่ที่ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาท นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าตรงใช้ไปนะครับเนาะ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลบด้วย สองพันห้าร้อย ที่เราส่งคืนไป ลบด้วยที่มันเหลืออยู่ณปัจจุบันนี้อีก สามหมื่น ก็จะเป็นยอดวัตถุดิบที่เราใช้ไปก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ได้วัตถุดิบทางตรงใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะต่อไปก็จะเป็น วัตต้นทุนการผลิตตัวที่สองก็คือค่าแรงงาน ตรงนะค่าแรงงานทางตรงนักศึกษาก็ไปหยิบในนะครับรายละเอียดในบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายมาเลยก็เป็นยอดอยู่ เจ็ด หมื่นห้าพัน บาท นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเนาะนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นค่าต้นทุนตัวที่สามก็คือค่าใช้จ่าย ในการ ผลิตนักศึกษาก็ต้องไล่มาละมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายในการผลิตเริ่มต้นจากบัญชี ค่าแรงงาน ทางอ้อมนะครับเนาะ จำนวนเงินก็คือ สองหมื่น เนาะ สองหมื่น แล้วนะครับเนาะแล้วก็มี ค่าไฟฟ้าโรงงาน ค่าไฟฟ้าโรงงานอีก หนึ่งหมื่น นะครับ ดูค่าใช้จ่ายที่มันนะครับ ลงท้ายด้วยโรงงานกับเครื่องจักรเท่านั้นนะครับเนาะ ก็ค่าไฟฟ้าเป็นโรงงานไปแล้ว ค่าไฟฟ้าสำนักงานไม่ใช่ ก็มีค่าเสื่อมราคา เครื่องจักรนะครับ ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรอีก สามพัน บาท ค่าเบี้ยภัยโรงงานใช่ไหมครับ ใช่เนาะนะครับ ก็เป็นค่าเบี้ยประกันภัยโรงงานนะครับ อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าเบี้ยประกันภัยอาคารสำนักงานไม่ใช่ เงินเดือนสำนักงานไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตมีทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ก็มีค่าแรงงานทางอ้อมนะ ค่าใช้จ่ายโรง ค่าไฟฟ้าโรงงาน ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร แล้วก็มีค่าเบี้ยประกันภัยโรงงานอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมทั้งหมด สี่ ตัวนี้ เป็นเงินทั้งสิ้นอยู่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเนาะ อันนี้ สามหมื่น อีก สามพันห้าร้อย กับอีก สามพัน บวกอีก หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น สี่พันห้าร้อย สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ตรงนี้ก็คือต้นทุนการผลิตระหว่างงวดนะครับเนาะ สามตัวนี้รวมกัน ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนค่าแรงงาน บวกด้วยค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บวก เจ็ดหมื่นห้าพัน บวก สี่พันห้าร้อย เท่ากับ สามแสนแปดพันห้าร้อย บาท อันนี้เป็นต้นทุนการผลิตระหว่างงวด แต่ยังไม่จบ สิ่งที่มันจะเกี่ยวข้องอีกก็คือเราจะต้องบวกด้วยงานระหว่างทำต้นงวดนะครับ งานระหว่างทำต้นงวดมีอยู่เท่าไหร่ครับ มีอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เอาสองตัวนี้รวมกันก่อนนะครับ ก็เป็นเงินอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สามแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หักนะครับ งานระหว่างทำปลายงวดนะครับ งานระหว่างทำปลายงวดมียอดอยู่เท่ากับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ศูนย์ อะไรที่ก็ตามทีที่เป็นรายการหักนะนักศึกษาต้องใส่วงเล็บเอาไว้ด้วยนะครับ อาจจะได้รู้กัน ตรงนี้ก็จะกลายเป็นต้นทุนสินค้านะครับนะซ้ำอ่าตรงนี้เอามานะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ศูนย์ เท่ากับ สามแสนหกพันสองร้อย บาทนะแปลว่าสินค้าที่ผลิตเสร็จในงวดนี้จะมีต้นทุนการผลิตจะอยู่ที่ สามแสนหกพันสองร้อย บาท ซึ่งจะมีกี่ชิ้นนักศึกษาก็หารไปเลย เช่นถ้ามีอยู่ หนึ่งพัน ชิ้นก็เอา สามแสนหกพันสองร้อย หารด้วย หนึ่งพัน ชิ้นก็คือเป็นต้นทุนของมันต่อชิ้นไปเลย มีอยู่แสนชิ้น มีอยู่ สองแสน ชิ้นก็เอาตรงนี้ไปหารได้เลยนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ค่าต้นทุนสินค้าสำเร็จรูประหว่างงวดตัวนี้ได้มาแล้วเราก็ต้องเอาไปทำงบต้นทุนขายต่อนะครับเนาะ นะครับ อ่าก็ งบต้นทุนการผลิตเอ่อต้นทุนสินค้าขายก็เริ่มต้นจาก สินค้า คงเหลือ ต้นงวดนะครับสินค้าคงเหลือต้นงวดของเรามีทั้งหมดอยู่ สี่หมื่น บาทนะครับบวกด้วยนะครับต้นทุนสินค้า สำเร็จ รูปนะครับเนาะระหว่างงวดนะครับ อีก ก็คือตัวนี้ สามแสนหกพันสองร้อย บาทนะครับ สามศูนย์หกสองศูนย์ศูนย์ นี่ก็เป็นสินค้าที่มีไว้ เพื่อขายนะครับ ก็คือ สามสี่หกสองศูนย์ศูนย์ นะครับ สามสี่หกสองศูนย์ศูนย์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หักด้วยบัญชี สินค้าคงเหลือ ปลายงวดนะครับสินค้าคงเหลือปลายงวดมียอดอยู่เท่ากับ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ตรงนี้ก็จะกลายเป็นต้นทุน สินค้าขายนะครับนะ สามสี่สองหกศูนย์ศูนย์ ลบด้วย ห้าห้าหกศูนย์ศูนย์ ก็เป็นเงินอยู่ สองแสนเก้าหมื่นหกร้อย บาทนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับเนาะหลังจากได้งบต้นทุนสินค้าขายได้มาเรียบร้อยแล้ว ตัวเลขตัวนี้ต้องเอาไปทำเป็นงบกำไรขาดทุนอีกรอบหนึ่งนะครับนะอันนี้เรียบร้อยเนาะนะครับ หจก อ่า ก็เริ่มต้นจากนะครับเนาะ รายได้ จากการ ขาย สินค้านะครับเนาะรายได้จากการขายสินค้าของเรามีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ห้าแสนบาทเนาะนะครับ ห้าแสนบาทตามเขียนใน ที่เขาให้มาเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หักด้วยบัญชี ต้นทุน สินค้าขายนะครับต้นทุนสินค้าขายของเรามีอยู่เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้เราคำนวณได้ สองเก้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับนักศึกษาก็มาหักเอา สองเก้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกำไร ขั้นต้นนะครับ ลบด้วยนะครับ สองแสน นะครับ เก้าหมื่นหกร้อย บาทนะครับก็จะเป็นเงินอยู่เท่ากับ สองแสน เก้าพัน กับ สี่ร้อย บาทนี่คือกำไรขั้นต้นนะครับเนาะแล้วมันก็จะมีในส่วนที่เป็นรายได้ของเรานะครับก็คือตัว ส่วนลด รับนะส่วนลดรับก็คือเวลาเราไปจ่ายชำระเจ้าหนี้นะครับแล้วก็เจ้าหนี้เขาก็จ่ายลดมีส่วนลดเงินสดให้เราตรงนี้ก็จะเป็นส่วนลดรับของเราบวกเข้าไปอีก สี่พันห้าร้อย บาทตรงนี้ก็จะเป็นกำไรก่อน ค่าใช้จ่ายนะครับนะ สองแสนเก้าหมื่น เอ่อ สองแสนเก้าพันสี่ร้อย บวกอีก สี่พันห้าร้อย อยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ต้องหักด้วยค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างนะครับ นักศึกษาก็มาดูของรายละเอียดในบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อมูลตัวไหนที่เราใช้ไปแล้วเราจะไม่เอามาใช้ซ้ำอีกนะครับ ซื้อวัตถุดิบเราใช้ไปในการคำนวณงบต้นทุนการผลิตเราก็ไม่เกี่ยวแล้ว ค่าขนส่งเข้าก็ไม่เกี่ยวแล้ว ส่งคืนและส่วนลดรับเราก็ใช้ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนลดรับก็ไปเรียบร้อยแล้ว ค่าแรงงานทางตรงก็เอาไปในงบต้นทุนการผลิตเรียบร้อยแล้ว ค่าแรงงานทางอ้อมก็เอาไปในงบต้นทุนการผลิตเรียบร้อยแล้ว ค่าไฟฟ้าโรงงานก็อยู่ในงบต้นทุนการผลิตของเราเรียบร้อยแล้ว ค่าไฟฟ้าสำนักงานตรงนี้เรายังไม่ได้ใช้นักศึกษาก็เอามานะครับ ค่าไฟฟ้า สำนักงานนะครับ ค่าไฟฟ้าสำนักงานเป็นเงินอยู่ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรไปเรียบร้อยแล้ว ค่าเบี้ยประกันภัยโรงงานก็ไปเรียบร้อยแล้ว ค่าเบี้ยประกันภัยอาคารสำนักงานยังไม่ได้ใช้นะครับนะ นะฮะอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ แล้วก็มีเงินเดือนสำนักงานอีก เงินเดือนสำนักงานอีก สี่หมื่น บาทนะครับเนาะส่วนดอกเบี้ยจ่ายเอาไปคิดทีหลังนะครับเนาะก็จะมีค่าใช้จ่ายสำหรับในการดำเนินงานของทั้งหมดอยู่ สาม ตัวด้วยกัน ก็จะมีค่าไฟฟ้าโรงงาน ห้าพัน ค่าเบี้ยประกันภัยอาคารสำนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มีเงินเดือนสำนักงานอีก สี่หมื่น รวมเป็นเสร็จก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นอยู่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะ ห้าพัน บวก หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น หกพันห้าร้อย บวกอีก สี่หมื่น ก็เป็น สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท เอากำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายหักด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดออกมาจะเป็นกำไร ก่อน ดอกเบี้ยจ่ายและ ภาษีนะครับ นะครับ ก็เอา สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ลบด้วย สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ก็จะเป็นเงินอยู่ที่นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กับ สี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หักด้วย ดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยจ่ายอยู่ในบัญชีของเราก็คือ สามพัน กับ ห้าร้อย บาทนะครับ หากออกมาเสร็จก็จะเป็นกำไรก่อนภาษี ก็จะเป็นกำไรก่อนภาษีอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท หักด้วย ภาษี ตอนนี้ภาษีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะครับเนาะ ก็คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงินอยู่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หักออกมาแล้วตรงนี้เรียกว่าเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็จะเป็นกำไรสุทธิอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ